สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง มีเพื่อนสมาชิกของพวกเราขอเข้ามาว่า ให้สรุป SPMO วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเปรียบเทียบ ETF 3 ตัวดัง ที่นักลงทุนหลายคนให้ความสนใจ คือ VOO IVV และ SPMO ว่าแต่ละกองมีข้อดีมีข้อด้อยตรงไหน แล้วตัวไหนล่ะ ที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับนักลงทุนระยะยาวแบบ DCA ของเราไปดูกันเลยครับทำไมต้องเปรียบเทียบ 3 กองทุนนี้ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียด ขอปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ว่าทำไม 3 กองทุนนี้ถึงน่าสนใจ และเราต้องนำมาเปรียบเทียบกัน VOO และ IVV เป็นเหมือนกองทุนยักษ์ใหญ่ที่อิงกับดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นดัชนีที่รวบรวมบริษัทชั้นนำที่ใหญ่ที่สุด 500 บริษัทของอเมริกาไว้ทำให้การลงทุนใน 2 กองนี้เหมือนกับการลงทุนในภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกาเลยครับ ส่วน SPMO เป็นกองทุนที่มีแนวคิดแตกต่างออกไป เขาไม่ได้อิงดัชนีตลาดโดยรวม แต่เป็นกองทุนแนวโมเมนตัมที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มราคาขึ้นแรงและเร็วทำให้ผลงานของพวกเขาที่ผ่านมานั้นร้อนแรงมากๆครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า VOO และ IVV ที่เน้นความมั่นคงสม่ำเสมอ กับ SPMO ที่เน้นความหวือหวาเพื่อสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่า ตัวไหนจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวแบบ DCA ของพวกเรามากที่สุด ไปดูกันเลยครับ ข้อมูลเบื้องต้นเป็นข้อมูลพื้นฐาน ใครเป็นเจ้าของ ก่อตั้งเมื่อไหร่ มาทำความรู้จักเจ้าของกองทุนและอายุของแต่ละกองกันก่อนนะครับ ตัวแรก IVV บริหารโดย BlackRock ก่อตั้งขึ้นในปี 2000 ถือว่าเป็นกองทุนที่เก่าที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ ด้วยประวัติการดำเนินงานที่ยาวนานกว่า 2 ทศวรรษทำให้เราได้เห็นผลงานของพวกเขามาแล้วในทุกสภาวะตลาด ตั้งแต่วิกฤต .com ปี 2000 ไปจนถึงวิกฤตการเงินปี 2008 ถัดมา VOO บริหารโดย Vanguard ก่อตั้งในปี 2010 และสุดท้าย SPMO ที่บริหารโดย Invesco ก่อตั้งในปี 2015 ถือว่าเป็นน้องใหม่สุดในกลุ่มนี้ครับ
ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio ค่าใช้จ่ายที่มองข้ามไม่ได้ครับ จุดนี้สำคัญมาก ๆ ครับสำหรับการลงทุนระยะยาว เพราะค่าธรรมเนียมที่ต่ำจะช่วยให้ผลตอบแทนสุทธิของเราเติบโตได้เต็มที่แบบไม่ถูกกัดกินไป SPMO มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.13%ในขณะที่ VOO อยู่ที่เพียง 0.03%ซึ่งต่ำมาก ๆ และ IVV ก็อยู่ที่ 0.03%ซึ่งต่ำมาก ๆ เหมือนกัน จะเห็นว่า VOO และ IVV เนี่ยโดดเด่นสุด ๆ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ถูกสุด ๆ ครับ ซึ่งในระยะยาวการที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า จะช่วยให้เงินลงทุนของเราเติบโตได้เต็มที่มากขึ้น ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ นี้แหละครับ ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่มหาศาลได้เลยทีเดียว ขนาดกองทุนและ PE ratio มาดูขนาดของกองทุนและมูลค่าหุ้นกันบ้างนะครับ ในด้านขนาดสินทรัพย์หรือ AUM หรือ Asset Under Management VOO และ IVV มีขนาดใหญ่มาก มูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้กองทุนมีสภาพคล่องสูง ซื้อขายได้ง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดสภาพคล่องเลยครับ ส่วน SPMO มีขนาดเล็กกว่าพอสมควร ต่อกันที่อัตราส่วน PE Price to Earning Ratio SPMO มีค่า PE อยู่ที่ 31.77 ซึ่งสูงกว่าเพื่อน ในขณะที่ VOO อยู่ที่ 26.81 และ IVV อยู่ที่ 27.48 ค่า PE ที่สูงของ SPMO อาจบ่งบอกว่าหุ้นในพอร์ตมีราคาสูง เมื่อเทียบกับกำไร หรือตลาดกำลังคาดหวังว่าหุ้นกลุ่มนี้จะเติบโตในอนาคตที่สูงกว่าครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของพวกเขา ส่วน VOO และ IVV ที่มี PE ต่ำกว่า ก็ให้ความรู้สึกถึงความมั่นคงและราคาที่สมเหตุสมผลมากกว่า
หุ้นที่ถือครองในอันดับแรก ๆ ของหุ้นที่ถือ มาดูกันว่ากองทุนเหล่านี้ถือหุ้นตัวไหนเป็นหลัก เพื่อให้เราเข้าใจถึงกลยุทธ์การลงทุนของแต่ละกองทุนมากขึ้นนะครับ SPMO มีการกระจุกตัวที่ค่อนข้างสูง โดยหุ้น4อันดับแรกคือ Nvidia Corporation 10.75% Meta Platforms Inc. 8.52% Amazon.com 8.21%และ Broadcom Inc. 7.04%จะเห็นว่ากองทุนนี้เน้นไปที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและการเติบโตมาก ๆ เลยครับ ในส่วนของ VOO หุ้น 4 อันดับแรกคือ Nvidia Corporation 8.07% Microsoft Corporation 7.38% Apple Inc. 5.77% และ Amazon.com 4.12%และ IVV หุ้น4อันดับแรกคือ Nvidia Corporation 7.79% Microsoft Corporation 6.70% Apple Inc. 6.10%และ Amazon.com 3.92%จะเห็นว่า VOO และ IVV มีการกระจายตัวของหุ้นในดัชนี S&P 500 ที่หลากหลายกว่า และถึงแม้จะมีหุ้นเทคโนโลยีติดอันดับต้นๆ เหมือนกัน แต่สัดส่วนการถือครองก็ไม่ได้กระจุกตัวเท่า SPMO ครับ ผลตอบแทนที่ผ่านมา ระยะสั้น ใครมาแรง ทีนี้มาดูผลงานกันในช่วงที่ผ่านมากันบ้างนะครับ SPMO ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันหรือ Year to date นั้นทำได้ถึงบวก 27.29%และในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาทำได้สูงถึง 38.23%ในขณะที่ VOO ทำ Year to date ได้บวก 12.92%และ 1 ปีบวก 20.17%และ IVV ทำ Year to date ได้บวก 12.94%และ 1 ปีบวก 20.15% SPMO ดูจะมาแรงแซงทางโค้งในช่วงสั้นๆ นี้เลยครับ ซึ่งเป็นผลมาจากกลยุทธ์โมเมนตัมที่เน้นหุ้นที่มีแรงส่ง หรือกำลังปรับตัวขึ้นแรงๆ นั่นเอง ซึ่งกลยุทธ์นี้จะทำงานได้ดีมากๆ ในช่วงตลาดกระทิง ส่วน VOO และ IVV ก็ทำผลงานได้ดีตามสไตล์กองทุนอิงดัชนี S&P 500
ผลตอบแทนที่ผ่านมาระยะยาว ใครสม่ำเสมอ ทีนี้มาดูผลตอบแทนในระยะยาวกันบ้างนะครับ ในระยะ 5 ปีที่ผ่านมา SPMO ทำผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้ถึง 21.54%ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเป็น 165.22%ส่วน VOO ทำได้ 16.22%หรือรวมแล้ว 112.04%และ IVV ทำได้ 16.23%หรือรวมแล้ว 112.14%จะเห็นว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา SPMO มีผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แต่เมื่อมองไปที่ระยะยาว 10 ปี VOO ทำได้ 14.84%หรือรวมแล้ว 299.07% IVV ทำได้ 14.82%หรือรวมแล้ว 299.45%ส่วน SPMO ยังไม่มีข้อมูล 10 ปีนะครับ เนื่องจากเพิ่งก่อตั้งมาไม่นาน จะเห็นว่า VOO และ IVV มีประวัติยาวนาน และให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอและน่าเชื่อถือกว่าครับ โดยเฉพาะ IVV ที่มีประวัติยาวนานถึงปี 2000 ซึ่งครอบคลุมทั้งช่วงตลาดกระทิงและตลาดหมี ทำให้เราเห็นภาพประสิทธิภาพที่แท้จริงในทุกสภาวะตลาด การจำลอง DCA เดือนละ 1,000 บาท ผลตอบแทนที่ต่างกัน เพื่อให้นักลงทุนแบบ DCA เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราลองมาจำลองการลงทุนแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging เดือนละ 1,000 บาทดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ว่าในระยะยาวผลตอบแทนจะต่างกันแค่ไหน ถ้าเราลงทุนไป 20 ปี SPMO จะมีมูลค่าพอร์ตโดยประมาณ 1.25 ล้านบาท ส่วน VOO หรือ IVV จะมีมูลค่าพอร์ตโดยประมาณ 840,000 บาท ถ้าเราลงทุนไป 30 ปี SPMO จะมีมูลค่าพอร์ตโดยประมาณ 4.78 ล้านบาท ส่วน VOO หรือ IVV จะมีมูลค่าพอร์ตโดยประมาณ 2.52 ล้านบาท ข้อสังเกต จากตัวเลขจำลอง SPMO ดูเหมือนจะให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในทุกช่วงเวลาครับ แต่ต้องย้ำว่าผลตอบแทนที่นำมาคำนวณของ SPMO คือ 18.53%มาจากช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรง และเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่า VOO หรือ IVV อย่างมากครับ ในขณะที่ VOO หรือ IVV ใช้ข้อมูลระยะยาว 10 ปี ซึ่งครอบคลุมสภาวะตลาดที่หลากหลาย และมีความสม่ำเสมอมากกว่าครับ
สรุปจุดเด่นจุดด้อย VOO และ IVV เหมาะกับใคร เรามาสรุปจุดเด่นและจุดด้อยของ VOO และ IVV กันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่า 2 กองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนแบบไหน จุดเด่น ค่าธรรมเนียมต่ำมาก เพียง 0.03%เท่านั้น ซึ่งในระยะยาวจะช่วยให้เงินของเราเติบโตได้เต็มที่ โดยไม่ถูกกัดกินไปกับค่าใช้จ่าย กระจายความเสี่ยงดีเยี่ยม ทั้งสองกองทุนติดตามดัชนี S&P 500 ซึ่งครอบคลุม 500 บริษัทใหญ่ของอเมริกา ทำให้พอร์ตของเรามีความหลากหลาย และไม่พึ่งพาหุ้นไม่กี่ตัว ประวัติผลงานยาวนานและสม่ำเสมอ ผ่านทุกสภาวะตลาดมาแล้ว ทั้งช่วงตลาดกระทิง และตลาดหมี ทำให้เรามั่นใจได้ในประสิทธิภาพระยะยาว จุดด้อย ไม่หวือหวาเท่า SPMO ในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น ผลตอบแทนอาจไม่พุ่งแรงเท่า SPMO สรุปจุดเด่นจุดด้อย SPMO เหมาะกับใคร ถึงคิวของ SPMO กันบ้างครับ แม้จะร้อนแรงแต่ก็มาพร้อมความเสี่ยงที่ต้องพิจารณา จุดเด่น ผลตอบแทนระยะสั้นและกลางโดดเด่น ทำกำไรได้ดีมากในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น เน้นหุ้นผู้นำการเติบโต เหมาะกับคนที่เชื่อมั่นในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และต้องการผลตอบแทนที่สูง จุดด้อย ค่าธรรมเนียมสูงกว่า 0.13%อาจดูไม่มาก แต่ในระยะเวลา 20-30 ปีที่ลงทุนแบบ DCA มันจะสร้างความแตกต่างของผลตอบแทนได้พอสมควรเลยครับ อายุกองทุนน้อย ยังไม่มีประวัติยาวนานพอที่จะเห็นประสิทธิภาพในทุกสภาวะ โดยเฉพาะช่วงตลาดหมีที่ยาวนาน ความผันผวนสูง โมเมนตัมที่เน้นลงทุนในหุ้นที่ราคาพุ่งแรง การทำกำไรจะดีมากในช่วงตลาดขาขึ้น แต่เมื่อตลาดเปลี่ยนทิศทาง หุ้นเหล่านี้ก็อาจปรับฐานลงแรงและเร็วได้เช่นกันครับ กระจุกตัวในหุ้นบางตัว การที่ Top Holdings มีสัดส่วนที่สูงกว่า VOO และ IVV ทำให้ความเสี่ยงขึ้นอยู่กับผลงานของหุ้นไม่กี่ตัวมากขึ้น
บทสรุปการตัดสินใจเลือกตัวไหนดี แล้วเราควรจะเลือกตัวไหนดีล่ะครับสำหรับนักลงทุนแบบ DCA ที่มีเป้าหมายระยะยาว ต้องการความมั่นคง ต้องการจ่ายค่าธรรมเนียมต่ำ และอยากเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจสหรัฐ คำแนะนำของผมก็คือ VOO หรือ IVV คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด และสบายใจที่สุดครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ผมอยากจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งว่า VOO และ IVV นั้นเหมือนกันจนน่าตกใจเลยครับ ทั้งสองกองทุนนี้มีค่าธรรมเนียมและผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันมากๆ คุณสามารถเลือกซื้อตัวไหนก็ได้ ตามความสะดวกของโบรกเกอร์ที่คุณใช้งานได้เลย หรือถ้าชอบความเป็นเก๋า ก็เลือก IVV ที่มีประวัติยาวนานกว่าได้ครับ แต่ในแง่ของผลตอบแทนปัจจุบันแล้ว แทบไม่แตกต่างกันเลยสำหรับ SPMO แม้ผลตอบแทนที่ผ่านมาจะน่าตื่นเต้น แต่ด้วยกลยุทธ์โมเมนตัมและประวัติที่สั้นกว่าทำให้เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงกว่า หรือต้องการใช้เป็นส่วนเสริมในพอร์ตเพียงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นในช่วงตลาดกระทิง แต่ไม่เหมาะที่จะเป็นแกนหลักของการลงทุนแบบ DCA ระยะยาว เท่ากับ VOO และ IVV ครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจและสบายใจนะครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ